โอ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบขาดเกือบขาด โอ้ย ต่อได้อยู่อยู่นี่มากอันนี้ก็ขึ้นหลายเนาะ
ฟักทองอะฟักทอง
มากคำหมอยอีแม่ปิดคลิปให้ลูกแม่
ว่าจะไหนพี่จะได้
ลาท่านผู้ชมหั้นนะอีแม่อีแม่เวลาไปอันเจอไผ่ไปเจอคนนะอีแม่ลาอีแม่เว้าได้ได
โอ้ อ่า
ตรงนี้ตรงนี้เข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา น้ำท่วม ทุกคนตอนนี้น้องกำลังมาเบิ่งสวนอีแม่ด้านหลังเนาะหลังจากที่เราเคยเฮ็ดสวนมันต้นอยู่บ่อนนี้เลยเราก็ได้ขุดไปขายแล้ว เดี๋ยวนี้เราว่าเราหันมาลงสาลีไม่ลงแต่สาลีบ่มีมันต้นเลย แต่ว่ามาฮอดนี่ อันนี้เอิ้นว่ามักน้ำมันบ่หรืออิหยังฟักวะอิหยังหน่วยใหญ่แท้ใหญ่ว่าสีบักงามๆนึงใหญ่ใหญ่กว่านี้ได้อีกอยู่บ่สวยมาก <laughs> มันได้น้ำดีได้ได้น้ำบ่ขาด ฝนตกตลอดช่วงนี้เลยแถวนี้น้ำมันขังอีกเนาะป้าหอย โอ้หอยหลายเว้ยผู้หาก็เห็นว่าอยู่หลังบ้านนี่หอยหลายเด้เด้เด้ตามเคมนั่นน่ะ เคมกำแพงนี่นี่ นี่ อันนี้ก็นี่หอยหมดเลยนี่ นี่ โอ้เปลืองมังนัด โอ้ยโอ้ยอุ้ยเกือบขาดเกือบขาด โอ้ย ต่อได้อยู่อุ้ยต่อเกือบก่อน ได้ละ มาเบิ่งโอ้โหมักเพชรมักเพชรในคุเฮาหอบคุนี้ข้ามฝั่งเลยได้บ่เด้มีมากแหละเฮาเอาต้นไปนี่บ่ต้องปลูกเลย เออหรือไปลักเอาเด็ดเราไว้ไปปลูกดีบ่ <laughs> มักเพชรอันนี้โว้ขึ้นมากแล้ว เฮ้ย อันนี้ยอดมักอื้อยอดมักอื้อมีมักอื้อบ่มีแต่มากน้อยๆเนาะ มันทรงสีบ่แม่นมักอื้อใหญ่ที่ว่า จนเหลืองให้กินฮะ มันน้อยๆซำนี้แหละ มีแต่เด็ดไปเลยบ่ป้ามักหุ่งดกขนาดเลย มักหุ่งอยู่สุดพุ่นนะโดนๆได้พาสวนอีแม่นี่รู้สึกตื้นตาตื้นใจหลายเด้อเนาะ เป็นตาเด็ดเอาจากลูกนึ่งไปตำกินได้อยู่ได้นี่ ป้าเลยมักอื้อไปพุ่นน่ะเลี้ยวเห็นบ่ต้นเดื้อบ่อันนั้นน่ะ มีมากอีก พูนต้นใหญ่ๆเนี่ยซื่อจึกไปทางนี้ แต่ว่าเขาไปบ่ได้เนาะป้ามันตึบ ทางนั้นก็ล้อมหัวไว้แล้ว อืม มาสำรวจสวนคุณยาย นานๆเราจะได้กลับบ้านนะคะ ผักอีหยังวะ เครืออีหยังน้อ โอ้ เห็นแต่ เห็นแต่ต้นมะเพ็ดอยู่แจนี่นะ หน่วยใหญ่ใหญ่เปลือกหนาหนา เบิ่งทรงนี่เบิ่งแหม นี่นี่เลยต้นกล้วยไปด้านหลังนี่ต้นมะเพ็ดเบิดเลย โอ้ กล้วย กล้วยอีหยังวะอันนั้น กล้วยธรรมดานี่แหละเนาะ ใบ ต้นกล้วยอีหยังใบหรือว่าเป็นอันนี้ มันสิตายแล้ววะ คือว่าเป็นแซกน้อยๆแนวนี้ แปลก แปลกตา อยู่บ่โดนก็คือสิสุกเนาะกล้วยนี่เนาะ มีสองหิ้ว เขาเอิ้นว่าอีหยังเกาะพวงวะ สองเครือ เออ เห็นแต่สองเครือ ตรงนี้ ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากล้วยหยัง กล้วยน้ำว้า หน่วยใหญ่เนาะ สุกคาต้นแล้วเอาไปกินแนวนี้คือสิแบบมีความสุขขนาดเลย เราได้กินกล้วยจากธรรมชาติแท้ๆ เพราะว่าเห็นมันขึ้นเองหั้นนะ เห็นมันขึ้น เห็นมันใหญ่เอง อันนี้คือต้นสาลีที่อีแม่เพิ่นปลูกไว้ นี่นี่นี่เป็นแถว แถวนี้ยังน้อยอยู่ ทางเทิงนี้ คูณขึ้นทางลุ่มพูนพูนพูน อันนี้ อันนี้ระบบปลูกว่ะ เออ นี่เราก็ปลูกได้ได้ขึ้นแล้ว ฝนทำลงมาเลยขึ้นเป็นจุเป็นจุอยู่นี่ เอ้า ผักอีหยังเนาะอันนี้นะ ผักอีหยังงามเนาะ เรามาปลูกอีหยังแซมไว้อีกวะ แต่ว่าอยู่ทางพุ้นน่ะมันใหญ่มันสูงแล้วเห็นแล้วหน่วยสาลีแบบกำลังโผล่ขึ้นน่ะนะ เพราะว่าเห็นอีหยังก็ขออนุญาตเว้าบ่สุภาพ เห็นหมอยมันย้อยอยู่ <laughs> เห็นขนสาลีเนาะ มันย้อยอยู่ทางเทิงอะ แต่ว่าที่เห็นหลายกับต้นมะฮุ่งนี่แหละ แต่ว่ามันพัดออกดอก ตรงสิเป็นต้นมะฮุ่งตัวผู้ อืม สาลี สาลี เราก็สร้างปลูกแท้เนาะคุณแม่นี่ ไปไปไปคุณยายมาคุณยายมา โอ้ อันนี้ปลูกได้ห้าวันแล้ววะตัวนี้วะปลูกได้ห้าวัน โอ้ขึ้นน้อยๆนี่ปลูกได้ห้าวัน ห้ากับมื้อนี้ มื้อนี้เป็นวันที่ห้า
ข้าวเหนียว
สลีข้าวเหนียว
สลีหวานข้าวเหนียวก็จะเอาขายสามมันพอสามมันพัน
สลีหวานข้าวเหนียวที่เขาขายสามพันสิบพัน
อืม
เดี๋ยวนี้เขาขายมาละสิบพันแล้วบ่แม่
มาละสิบแล้วเดี๋ยวนี้แพงนี่ฮะเขาเริ่มปลูกสองกล้องมาสิปลูกมันนี่แต่บอลปลูกว่า
ของขึ้น อืม แม่อันนี้พักนี่อย่างแม่เขียวๆนี่
โอ้มันนั่นก็เอามาช่วยยาว
อ๋อมักชั่วยาววะนี่
นี่มาอึกให้คนไทยเอิ้น
เจ้าคือโบเอสอันไม้ให้มันเลื้อยขึ้น
บ่มันจะบ่นะมาโบยาวมันเป็นฟุ้มเลยมันชั่วฟุ้มโบยาว
เออ
ได้มากล้วยค่ะวีได้วีได้วีไว้ได้วีอ่าสามสี่สิบบาท
เจ้าก็อันนี้เจ้าก็ปลูกอะกล้วยนี่
เออแม่ปลูกได้วีสามสิบบาทโอ้บ่ฮู้เด้แม่แม่ซื้อเครือสองเครือสามเครือเครือนี่แม่ขายแหละ
ขึ้นไวแท้ โอ้ มะกล้วยนี่เราก็ปลูก
วีนี่สามสิบบาทแม่ไปซื้อกันเป็นเงินไทยเป็นเงินลาวแล้วแม่สิบแปดพันแพงได้
อ่า อ่า อ่ามังหุ่งก็จะเอาไปขายแบบมังหุ่งค่ะ
มาหุ้งก็ที่ขายได้มาหุ้งเอามาแต่
มังหุ่งก็สิขาย
เอาเอาเนี่ยมาแต่บึงกาฬมาหุ้งนะเด้
เอาเนี่ยมาแต่บึงกาฬคุณอ่ะ
แม่น
โอ้โห
อันนี้อันนี้ก็อันนี้
มังหุ่งข้ามฝั่งข้ามโขงมา
เนี่ยมาแต่บึงกาฬเด้มันหุ้งเตี้ยเป็นมันหุ้งพัน
เออ
ลูกก็จะหลายลูกหลายหลาย
ลูกหลายอีก
แม่เอาพันมาแต่บึงกาฬแล้วขายตลาดนัดเป็นเบี้ยเอามาหลายเบี้ยปลูกมันทำบุขึ้น
อ๋อ
เอามาแม่ปลูกหลายเบี้ยแต่ขึ้นแต่แค่ต้นเดียว
แล้วแม่อันนั้นต้นอีหยังแม่ต้นใบแนวนั้นหั่นนะ
มะเขือมะเขือ
อุ้ย ต้นมะเขือ
อันนี้ผักส้มเสี้ยนเห็ดส้มอันนี้มะเขือ
โอ้ อันนี้มะเขือมะเขือ
มะเขือนี่ใหญ่ๆนะใหญ่ๆปุ่มๆแร่ๆนะมะเขือปุ่มใหญ่ๆแร่ๆนะ
อืม ย่างไปย่างมาเกือบคาดอีกละ
มะเขือดอกแร่เด้เด้มะเขือดอกแร่ๆใหญ่ๆใหญ่เด้
ขึ้นหน่วยแล้วว่ะ
บ่ยังมันจะเริ่มดอกตอนนี้มากแต่ว่ามันใหญ่ๆนะดอกแร่ๆดอกแร่งามสวยได้ดอกเรางามได้ดอกเราเอาละเด้มะเขือแร่เนี่ยใหญ่ๆปุ่มๆเลย
อืม
ไม่เอาเนี่ยมาเตะพวกแหละเนี่ยมาเตะเมืองกาญก็มาขาย
เอาแต่เอามาบึงกาฬนี่
แม่นหลายแม่บ้านหลายแต่ว่ามันมันขึ้นได้แค่นี้มะเขือมาแต่ไทยเลย
เอออยู่นี่มากอันนี้ก็ขึ้นหลายเนาะ
ฟักทองอะฟักทอง
มากคำหมอย
เออกินเป็น
กินได้กินได้นะนี่
มันก็ฟักทองอยู่เนี่ย
เออหมากอันนี้
อืม
ซื่อมันไม่ค่อยสุภาพ
นี่อายุเราได้สองเดือนได้นะเอ๊ะ
นี่เป็นหมากเป็นขนอันนี้
เอ๊ะอายุเราได้สองเดือนแล้ว
อันนี้คือสุกแล้ว
บ่นะครับได้เดือน
เป็นอันนี้คือกินได้
สองเดือนแล้ว
บ่แม่นเอาไป
อายุเราสามเดือนได้ได้เก็บกู้ได้
เออเออ
เก็บกู้ได้สองเดือนยังเดือนนึงก็
ไปไป ขึ้นเถอะ
ยังเดือนนึงก็ได้เก็บกู้แล้วเป็นเดือน
คุณยายหนูสิขึ้นแล้ว
เป็นอย่างนี้
หนูสิขึ้นไปล้างมือก่อน
อายุได้สองเดือนแล้วยังเดือนนึงก็ได้เก็บกู้สามเดือน
เออ ไม่น้ำเฮาพี่นา
แม่ก็เก็บกู้แหละเก็บกู้มาก
เออ ขึ้นก่อนเด้อยายเด้อคอยสิขึ้นเป่ามาล้างมือ เฮาขึ้นก่อนเด้อแม่ ขึ้นไปทางเทิงก่อนเด้อ ไปล้างมือก่อน อืม
กำลังขึ้น
คุณหญิงมาปิดคลิปใส่หนูเนี่ยแล้วยืนกับหนูตรงนี้ค่ะ
จะ สูงกันยืนบนตั้มจะคอยเป็นคนตามกันเรียนที่สูงในนี่หรอว่าเออ
อ๋อเอาหินมาหยองขึ้นว่าซั่น
บอได้แล้ว
เอายองย้อลงว่าซั่น
บอได้
<laughs> อีแม่ปิดคลิปให้ลูกแม่
ว่าจะไหนพี่จะได้
ลาท่านผู้ชมหั้นนะอีแม่อีแม่เวลาไปอั่นเจอไผไปเจอคนน่ะอีแม่ลาอีแม่เว้าแนวใด
โอ้ อ่า อ่าแค่นี้เนาะกะ จบสิ้นกันเนี่ยได้ก็ได้บายบายแล้วเนาะ
อวยพรนะบ่
อ่าขอให้ทุกคนเนาะอยู่ดีมีแห่งมีแต่ความสุขเจริญเด้อ อืม
มีหยังอีกบ่
สุขเจริญ นึกได้ผมผมมุ่งมั่นปรารถนาอยู่ดีไม่แห่งนะ ทุกๆตลอดปีนี้แต่ทุกตลอดปีหน้าเจริญเรื่อยๆไปนั่นแหละเนาะ นี่ก็สิลกหญ้าสวนสลีต่อเนาะ <laughs> ลกหญ้าต่อปลูกต่อนี่แหละ
อืม อันนี้คือแม่น้องเองเนาะ จังใดคลิปนี้น้องก็ขอลาทุกคนไปก่อนเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะ
บ๊ายบายสบายดี สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะ
ไป ขึ้นขึ้นขึ้น
ลกหญ้าสิแม่เป็นก็ เป็นหัวเราก็แม่
ผักขะแยงจ้า ผักขะแยง คุณยายปลูกไว้
นะก็ปลูกได้ประมาณ สามไปวันเนี่ยงามก็เพิ่งสามไปวันมาเนี่ยใจ